다라누피곰도다샤 어기야 머리곰 비취오시라 어기야 어강교이 아으다롱 디니. 다른 시간 다른 눈으로 바라보던 세상은 지금 아릿한 꿈 되어 날 자유롭게 하네. 외로웠지 혼자라는 두려운 새벽이 날 괴롭혀도 매일.
สวัสดีครับ มาพบกับครูอุดรสอน Online นะครับในวันนี้นะครับ ซึ่งวันนี้ครับผมมีวิธีดาวน์โหลดรูปการ์ตูนนะครับ มาในรูปการ์ตูนอีกแล้วนะครับ โดยใช้เว็บไซต์นะครับ เว็บที่มีชื่อว่า png tree dot com นะครับ png tree dot com ก็เอารูปการ์ตูนแบบนี้ครับ แบบนี้นะครับ ก็เข้าไปที่เว็บนี้แล้วก็ดาวน์โหลดมาใช้ได้เลยนะครับ มีวิธีการอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้การดาวน์โหลดกันเลยครับ เอาแล้วนะครับ แบบแรกครับ เราก็เปิดที่ Google Chrome ขึ้นมานะครับ แล้วเราก็พิมพ์ค้นหานะครับ ด้วยคำว่า png tree นะครับ dot com นะครับ png tree dot com นะครับ แล้วเราก็ enter เข้าไปครับ ค้นหาก็จะเข้ามาหน้าเว็บนี้นะครับ มีโลโก้แบบนี้นะครับ png tree นะครับ Love png Love Design นะครับ เข้ามาในนี้ เมื่อเข้ามาในนี้นะครับ เมื่อท่านเข้ามาแรกแรกนะครับ ก็จะลงทะเบียน ลงทะเบียนตรงนี้นะครับ ลงทะเบียนตรงนี้ ผมก็ได้ลงทะเบียนไปแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะลงทะเบียนได้จาก Google นะครับ บัญชี Google Facebook นะครับ อีเมล นะครับ เราก็ลงทะเบียนใช้อินตรงนี้ได้เลยนะครับ ในที่นี้ผมลงทะเบียนไปแล้วนะครับ และก็เข้ามาใช้งานไปบ้างแล้วนะครับ ในนี้ก็จะมี png Image นะครับ Background นะครับ Background Template ก็มีครับ Text Effect นะครับ Text Effect นะครับ ข้อความ Effect ก็มี ก็เลือกใช้งานได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ png Image นะครับ นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ มี Text Effect PowerPoint Template Background นะครับ เราเข้ามานะครับ เราจะเอาภาพนะครับ png image นะครับ เราก็ ค้นหานะครับ โดย เราอยากได้ภาพอะไรก็พิมพ์เข้าไปได้เลยนะครับ สมมติว่า อยากได้ภาพ นักเรียนนะครับ ก็พิมพ์นะครับ student student นะครับ แต่ผมอยากได้ภาพนักเรียนที่เป็นภาพการ์ตูนนะครับ น่ารักน่ารักนะครับ ก็ student การ์ตูนนะครับ cartoon นะครับ เสร็จแล้วเราก็ enter เข้าไปเลยครับ หรือกดปุ่มค้นหาเข้าไปครับ ก็จะมีภาพการ์ตูนนะครับ เยอะแยะเลยครับ ภาพ นักเรียนนะครับที่เป็นการ์ตูนนะครับ เป็นตัวการ์ตูน แบบนี้นะครับ เราก็สามารถเลือก ได้เลยนะครับ จะเอาภาพไหนก็สามารถเลือกใช้ได้เลยนะครับ สมมติว่า จะเอาภาพ เอาภาพนี้ภาพนี้นะครับ การ์ตูนนักเด็ก นั่งอยู่บน ดินสอนะครับ ดาวน์โหลดได้ทั้งแบบ พี เอส ดี นะครับ แล้วก็ png นะครับ สมมติเราเราจะภาพนี้เราจะดาวน์โหลดเป็น png ครับ เราก็คลิกตรงนี้นะครับ ดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ คลิกดาวน์โหลดครับ ก็จะมีทั้งแบบฟรีและก็แบบพรีเมียมนะครับ ถ้าเป็นแบบฟรีนะครับ แบบฟรีเราจะสามารถดาวน์โหลดได้ สองภาพ ต่อวันนะครับ สองภาพต่อวัน ตรงนี้ เห็นว่าฟรีดาวน์โหลด one free download left today นะครับ ก็คือวันนี้ผม มีโควต้าดาวน์โหลดได้อีกหนึ่งภาพแค่นั้นเองนะครับ เพราะว่า ผมดาวน์โหลดไปแล้วหนึ่งภาพนะครับ สมมุติว่าเราจะดาวน์โหลดเอารูปภาพเมื่อสักครู่นะครับ เด็ก นั่งบนดินสอดำนะครับ ก็คลิกนะครับ ตรงนี้ครับฟรีดาวน์โหลดครับ คลิกครับ ก็รอสักครู่นะครับ อ่า นี่มาแล้วครับ มาแล้วนะครับ เราก็ เปิดเข้าไปดูครับ ครับ นี่คือรูปภาพที่ ผมดาวน์โหลดเมื่อสักครู่นะครับ ได้มาแล้วครับ เราก็เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ เราก็ไปเปิดดูที่ ว่าเราดาวน์โหลดมานะครับ อย่างที่นี้ผมดาวน์โหลดไว้ที่เดสก์ท็อปนะครับ เดสก์ท็อป นี่ครับ รูปภาพเมื่อสักครู่นะครับ เข้าไปดูครับ อ่าเนี่ยนะครับ เป็นภาพที่ดาวน์โหลดมาเมื่อสักครู่นะครับ เราก็เอาไปใช้งานนะครับ ไปใช้ในการสร้างสื่อการสอนนะครับ เอาไปใช้ใน PowerPoint นะครับ เพื่อให้เกิดความน่าสนใจกับนักเรียนนะครับ ก็สามารถนำไปใช้ได้เลยนะครับ ครับนี่ก็คือวิธีการดาวน์โหลดรูปการ์ตูนนะครับ จากเว็บที่มีชื่อว่า png tree dot com นะครับ อย่าลืมเอาไปใช้กันนะครับ และฝากก่อนจากกันนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง ให้กับครูอุดรสอนOnlineด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ